มวลวันนี้
สกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
247,588 บาท 36 สตางค์
ปา ด200,000กับ250,000พี่น้อง
ครับ
แล้วก็เรามาดูรางวัลข้างเคียงนะรางวัลข้างเคียงครับ
ขอบคุณ เบอร์
แฮทแฮทแฮ เอา
เดี๋ยวขอร้องกันนะ
ฮะ โอ้ย
ไปไหนบ้าน
จานบาทมาจานบาทมา
บ้านไปไหนบ้าน
โอ้ย แกเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย รางวัลข้างเคียง พ่อกาชัย 3,670 คะแนน แม่แก้ม 4,420 คะแนนออกมาทั้งหมดเลยออกมาทั้งหมดเลยนั่งลงเพราะว่าเราจะเต้ยลาแล้ว แม่แก้ม 4,420 คะแนนนะครับเสียนนท์ 3,220 คะแนน
ขอบคุณครับ
พอดีได้คาเมียเฮ็ดปากพอดี
เอ้ยน้ำอกน้ำใจพี่น้อง
อาจารย์บาท อาจารย์บาทแทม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  อาจารย์บาท 4,570 คะแนน น้องเบียร์ 4,770 คะแน
สวดสวด
น โอ้ยอีผากเลยครูหมอนเอง
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไม่เอา ครูหมอนเอง 3,870 คะแนน เดี๋ยว เองจีขึ้นได้หลายที่สู
เออ
จดผิดบ่นี่
เออ
ไม่เองจี้ได้ไม่เยอะขนาดนี้นะ จะไปไหนต่อวันนี้ จะไปไหนต่อ พอไหมนี่พอไหม ไม่พอใช่ไหมแองจี้ 4,170 คะแน
ป้าสวดสวดพี่น้อง
น เบาเอกมาทีหลังเลยเนาะ
อ่า
เบาเอก 2,720 คะแน
สวดสวด
น นักเดี๋ยว อันนี้งงมากเลย
อันนี้งงแบบว่า
งง
รายชื่อนี้งงมาก
รายชื่อนี้มา เราจ้างมาหมื่นจักบาทนี่ อาจารย์นักดนตรีนี่
อาจารย์มือจักบาทครับ
เพิ่น ฮะเอาเปล่าเพิ่นไหนจักบาท
แล้วแต่สิให้ครับ
โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเดี๋ยวจะสิให้
แล้วแต่สิให้อาจารย์นักดนตรี 3,420 คะแนน
ปกติแล้วรับมือละ800ไหม
600แล้วก็ไปแล้ว
ไก่น้อยนึงแม่
มือ
เราบวกน้ำมัน200เป็น 800ไหม
อื่นแล้วเล่นฟรีได้มืออื่น
ป้า
ส่วนกลาง มีส่วนกลางด้วย
มีหอดส่วนกลาง
น่าจะค่าแบบแม่ครัวอะไรประมาณนี้เนาะ แม่ครัว650คะแน
ส่วนตัว
น รวมทั้งหมด 35,480 คะแนน เซนนลบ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  เดี๋ยวเราจะแจ้งยอดอุ๋งอิงนะครับ ยอดเท่าไหร่
247 788 ลบ
ลบ 35ใช่ไหม
35480เท่ากับ
อ้าวยอดอุ๋งอิงวันนี้นะครับ 212,308 คะแนนขอบคุณ FC พลังเงียบ
เอาลูกเอาคุยน้ำ FC
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยค่ะที่สนับสนุนอีหลาทุกด้านเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังกะคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของหนูเนาะค่ะเนาะอีหลากะขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อจ้าเด้ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้อีหลาแบบนี้ตลอดไปเด้อค่ะ
สาธ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันอีกลูกบอกหน่อยพรุ่งนี้
ุ
มื้ออื่นพ้อกันอีกเด้อค่ะเด้อ อันปิดวงแม่นบ่ค่ะ
ป๊าด
ปิดวง
พรุ่งนี้ปิดวง แล้วเราจะตั้งคณะใหม่
แม่นบ่ค่ะ
เปิดมือนี้ปิดมืออื่นแล้วก็วันหลังจะตั้งคณะใหม่ แมน
เจ้าต้องไปสมัครใหม่อีกเออ
ป๊าดตอนนี้คนชมเข้ามาจาก 20,000 เป็น 21,000 คนชมป๊า
ปาดคน
ด
ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อค่ะสิย่อมือไหวคุณครูทุกอย่าง
ยังวันนี้แม่เอา เฮ็ด
คุณอาจารย์ค่ะสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว ตัวผู้ขานามวารัตนาพรได้มาลำในงานคำขึ้นวันนี้ อย่าคัดของทำนองวัดทาเพราะพระอินทร์อยู่ฝ่ายมาป่องซอยปอง ให้หมูย่องลำกองเสียงดีธรณีนำสู่มูลมูลพูนออเอาทำโซซับเปแก่ซอยรัตนาพรผู้น้อยสิห่อไว้ใส่หัว
เอาไม่เลยปะเนี่ยโอ้ยสมควรเอาดีๆเลยปะเนี่ย
เอา
หนู
จะ เอาไว้มืออื่นแน่
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
เฮ้เฮ้
อนุญาตพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อ เจอเจอ
งามหลาย งามหลาย งามกระดอกกระเดีย
ละแม่ นว่าเดชายละแม่นว่าเดชายสาธุเด้อข้าสิยอมือไหวคุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัวตัวผู้ขาน้ำบารัตนาพรได้มาลำในงานคำขึ้นวันนี้อย่าขัดของทำน้องบาทาเพราะว่าอินอยู่ฝ่ายมาปองใส่ปองให้โมยองลำกองเสียงดีธรณีนำสู่โน่นม่วนโคนอ่อเอาทับสอซับแปะแกซอยรัตนาพรผู้น้อยสิย่อไว้ใส่หัวสาธุเด้อผู้มันคิดค้นครัวคนครัวในแห่งคำก่อนผู้บ่สอนผู้หนูยาหนีไกลข้างทางคุณเจ้าบิดาพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยมาให้ซอยสู้ศาสดาผู้พันตรัสรู้สรู้หูห่วงธรรมะให้มาชูมาปองซอยกันทางศีลอินเทิงป่าเทวดาทุกอ่อนที่เสียงหนูสะท้อนไปเท่าตัวถึงคนเบิ่นนั้นให้ได้จมน้ำหลังรัตนังธรรมังให้ซอยสู้น้ำหนูคุณผู้เอากันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไก่ใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาชูให้มาดูมาล่ำซอยล่ำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นลำบ่คืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอยเอาจวดพี่น้องจวด เจ้าเจ้า เอ๊ะ อาจารย์หาหมองจอดสักคนค่ะ มาท่านบ่ มาแม่ สิลงก่อนได้นี่ หมอแค้นก่อนมันหวานนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามือเฮ็ดแค้นเอา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
โอ้งามหลายงามหลาย
อ่ะส่วนท้ายถ่ายสุดพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เตยล่ามวนมวนเอายับเข้ามาทีมงานเฮา